การปล่อยบอลลูนนะคะในทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้กลับมาเป็นประเด็นตอบโต้กันในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทางด้านประเทศเกาหลีใต้เองก็มีกลุ่มประชาชนที่ได้รวมตัวกันเคลื่อนไหวด้วยการปล่อยบอลลูนอัจฉริยะค่ะ โดยบอลลูนอัจฉริยะนี้สามารถที่จะแจกจ่ายใบปลิวต่อต้านรัฐบาลเกาหลีเหนือได้เป็นจำนวนมาก ส่วนบอลลูนอัจฉริยะเหล่านี้จะมีวิธีการในการผลิตอย่างไร ติดตามได้ใน Side Story วันนี้ค่ะ
บอลลูนเหล่านี้ผลิตขึ้นโดยกลุ่มนักเคลื่อนไหวภาคประชาชนในเกาหลีใต้ที่ใช้ชื่อว่าคณะกรรมการปฏิรูปและเปิดประเทศโชซอนโดยมีสมาชิกคนแรกของกลุ่มซึ่งหลบหนีมาจากเกาหลีเหนือตั้งแต่ยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นผู้คิดค้นเทคนิคต่างๆสมาชิกของกลุ่มใช้ห้องเช่าเล็กๆในกรุงโซลเป็นสถานที่ประกอบบอลลูนและวัสดุอุปกรณ์รวมถึงกระเช้าเล็กๆสีขาวบรรจุใบปลิวต่อต้านเกาหลีเหนือด้วยระบบอัตโนมัติและอุปกรณ์ขยายเสียงโจมตีคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือที่มีคุณสมบัติกันน้ำได้โดยสายไฟแผงวงจรและอุปกรณ์ตั้งเวลาถูกซื้อมาจากเว็บขายของออนไลน์ในเกาหลีใต้และสั่งจากประเทศจีนตัวบอลลูนบรรจุก๊าซฮีเลียมหรือไฮโดรเจนสามารถบรรทุกสิ่งของได้มากที่สุด เจ็ดกิโลครึ่งบอลลูนแต่ละลูกรองรับใบปลิวได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แผ่นและโปรยได้ครั้งละ ยี่สิบห้า ใบการวางแผนปล่อยบอลลูนแต่ละครั้งจะพิจารณาถึงเส้นทางที่ต้องการกระแสลมและสภาพอากาศส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตบอลลูนเหล่านี้อาจสูงถึงลูกละ หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยแหล่งเงินทุนมาจากการบริจาคและเงินส่วนตัวของสมาชิกกลุ่มคณะกรรมการปฏิรูปและเปิดประเทศโชซอนได้เริ่มปล่อยบอลลูนที่ผลิตขึ้นเองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยประเมินว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบอลลูนประสบความสำเร็จในการลอยเข้าสู่พื้นที่เกาหลีเหนือได้เป็นระยะทางเกินกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรหรืออาจถึง สามร้อย กิโลเมตรและมีประสิทธิภาพมากกว่าบอลลูนรุ่นก่อนๆที่มักลอยออกนอกเส้นทางหลังถูกปล่อยได้ไม่นานและปล่อยใบปลิวได้เพียงชุดเดียวแม้ว่าทางเกาหลีใต้ยังไม่มีการขอร้องให้ยุติการโปรยใบปลิวแต่สมาชิกเชื่อมั่นว่าความเคลื่อนไหวนี้ไม่ควรถูกขัดขวางเพราะเป็นการให้ความรู้ด้านสิทธิเสรีภาพที่เป็นประโยชน์ต่อชาวเกาหลีเหนือเอง